ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube CarXplore TH วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกกับหนึ่งในปิกอัพที่กำลังเป็นที่จับตามองอย่างมากในตลาดรถบ้านเราในปี 2026 นั่นก็คือ Isuzu D-Max 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดซึ่งเผยโฉมทั้งดีไซน์ Exterior ที่ทันสมัยสมรรถนะที่เหนือชั้นห้องโดยสาร Interior ที่พัฒนาใหม่รวมถึงเรื่องราคารถยนต์ในเมืองไทยที่หลายคนอยากรู้แบบละเอียดแบบจัดเต็ม ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลย เริ่มจากภาพรวมก่อนเลย Isuzu D-Max 2026 ถือเป็นปิกอัพรุ่นยอดนิยมที่ Isuzu วางตำแหน่งไว้ทั้งสำหรับการใช้งานทั่วไป การใช้งานเชิงพาณิชย์และยังตอบโจทย์คนที่อยากได้รถลุยในทุกสภาพถนนด้วยความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์และระบบขับเคลื่อนที่โตขึ้นจากรุ่นก่อนหน้า ซึ่งปี 2026 นี้มีการอัปเดตทั้งในเรื่องของดีไซน์ การจัดวางอุปกรณ์ภายในและเทคโนโลยีใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามาเพื่อให้ผู้ขับขี่รู้สึกถึงความพรีเมียมและความปลอดภัยที่สูงขึ้นกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อรถคันแรกหรือคนที่เป็นแฟน Isuzu อยู่แล้วก็ต้องลองดูสิ่งใหม่ๆเหล่านี้กันให้ดี มาดูที่ Exterior หรือภายนอกตัวรถกันก่อนเลยเพราะเป็นจุดแรกที่คนเห็นรถแล้วต้องทึ่ง ด้วยรูปลักษณ์ของ Isuzu D-Max 2026 ที่ถูกออกแบบให้ดูแข็งแกร่งทันสมัยและมีเส้นสายที่เฉียบคมมากขึ้นกว่าเดิม ด้านหน้าของรถให้ความรู้สึกดุดันด้วยกระจังหน้าใหม่ที่ใหญ่ขึ้น ล้อมกรอบด้วยไฟหน้าLEDดีไซน์ใหม่ที่ให้ทั้งความสว่างและเพิ่มมุมมองในการขับขี่ตอนกลางคืนได้ดีขึ้นกว่าเดิม ไฟท้ายก็ได้รับการปรับแต่งให้มีลักษณะโปร่งใสและมีเส้นแสงที่ทันสมัยทำให้เมื่อมองจากด้านหลังก็ให้ภาพลักษณ์ที่ดูลงตัวและหรูหราคู่ควรกับเทคโนโลยีของปี 2026 นี้ด้วย Headlight Magazine เส้นสายด้านข้างตัวรถก็ถูกคำนึงถึงทั้งเรื่องของความสวยงามและการอากาศพลศาสตร์ช่วยลดแรงต้านลมในการขับขี่ แนวเส้นตัวถังก็ช่วยให้ดูแข็งแรงขึ้นและยังเสริมลุคที่พร้อมจะลุยทุกเส้นทาง ส่วนล้ออัลลอยก็มีลายใหม่ให้เลือกซึ่งช่วยเพิ่มความดุดันและความสปอร์ต จุดนี้ถือเป็นการต่อยอดจากรุ่นก่อนหน้าอย่างเห็นได้ชัดทำให้ Isuzu D-Max 2026 มีความสมบูรณ์ของดีไซน์ภายนอกที่ตอบโจทย์ทั้งคนที่ใช้งานจริงและคนที่รักความสวยงามของรถปิกอัพที่ดูพรีเมียมในทุกมุมมอง Headlight Magazine ตอนนี้เรามาดูห้องโดยสาร interior กันบ้างเพราะนอกจากภายนอกจะโดดเด่นแล้ว ภายในของ D-Max 2026 ก็ทำให้หลายคนต้องหยุดดูด้วยเช่นกัน ห้องโดยสารถูกออกแบบมาให้รู้สึกกว้างขวางและมีการจัดวางอุปกรณ์ที่เป็นมิตรกับผู้ขับขี่มากขึ้น เบาะนั่งได้รับการปรับปรุงให้มีความโอบกระชับสรีระ รองรับร่างกายได้ดียิ่งขึ้นไม่ว่าจะเดินทางไกลหรือขับในเมืองก็นั่งสบายไม่เมื่อย ซึ่งการใช้วัสดุและลวดลายการตัดเย็บในรุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบให้ดูพรีเมียมขึ้น ช่วยให้ผู้ขับขี่รู้สึกว่ากำลังนั่งอยู่ในรถปิกอัพระดับสูง ไม่ใช่แค่รถทำงานธรรมดาธรรมดา แดชบอร์ดด้านหน้ามีการจัดวางที่ทันสมัยและใช้งานง่าย หน้าจอแสดงผลกลางสามารถควบคุมระบบ Infotainment หรือระบบสื่อสารต่างๆ ได้แบบสัมผัสสะดวกสบายสำหรับทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร รวมไปถึงพอร์ตเชื่อมต่อ USB และระบบนำทางที่ทำให้การเดินทางระยะไกลทำได้ง่ายขึ้น ห คุณชอบฟีเจอร์ความปลอดภัยอย่างเช่น ระบบช่วยหยุดรถอัตโนมัติ ระบบสัญญาณเตือน และโหมดช่วยขับขี่ต่างๆ ปี 2026 นี้เองก็มีการเพิ่มเติมเข้ามาอย่างครบถ้วน ให้ความปลอดภัยของผู้ขับขี่และคนในรถเป็นหนึ่งในหัวใจขององค์การออกแบบเลยทีเดียว ในเรื่องของการขับขี่และสมรรถนะของ Isuzu D-Max 2026 นั้นก็ยังคงให้ความสำคัญในประสิทธิภาพเครื่องยนต์และการตอบสนองที่ดีเยี่ยม ค่าพละกำลังและแรงบิดที่เพียงพอช่วยให้คุณสามารถลุยงานหนักหรือเดินทางไกลได้อย่างมั่นใจ เครื่องยนต์ดีเซลที่มีให้เลือกทั้งขนาด 2.2 ลิตร และในบางรุ่นที่ใหญ่ขึ้นเช่น 3.0 ลิตร ก็ช่วยให้การลากจูงหรือการขนของหนักทำได้อย่างลื่นไหล นอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อน 4x4 ในรุ่นพรีเมียมที่ช่วยให้คุณลุยถนนโหดๆหรือเส้นทางออฟโรดได้อย่างมั่นใจอีกด้วย เมื่อพูดถึงราคาในประเทศไทยสำหรับ Isuzu D-Max 2026 ราคาตัวรถจะแตกต่างกันไปตามรุ่นย่อยและออปชั่นที่เลือก โดยราคาจากโฉม minor change ของ D-Max ในปีนี้เริ่มตั้งแต่ประมาณ 749,000 บาทสำหรับรุ่น Cab 4 2.2 S6 MT ไปจนถึงราว 1,297,000 บาทสำหรับรุ่น V Cross Double Cab 3.0 M6 AT 4x4 ซึ่งเป็นรุ่นท็อปสุดของตระกูลนี้ Headlight Magazine บวก 2 ในขณะที่มีรุ่น X Series ที่เป็นแนวสปอร์ตและลุยมากขึ้น ราคาก็เริ่มตั้งแต่ประมาณ 768,000 บาทถึง 141,000 บาทแล้วแต่รุ่นย่อยและระบบเกียร์ที่เลือก ซึ่งราคาทั้งหมดนี้เป็นราคาตั้งต้นที่ทาง Isuzu ประกาศอย่างเป็นทางการในไทยและบางรุ่นอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามโชว์รูม รถสีพิเศษหรือโปรโมชั่นในช่วงเวลานั้นด้วย Headlight Magazine นอกจากรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลแล้ว ยังมีข่าวว่าทาง Isuzu เองกำลังพัฒนารุ่น EV D-Max หรือรุ่นไฟฟ้าเต็มรูปแบบที่จะมีกำลังแรงและตอบโจทย์คนที่อยากได้ปิกอัพไฟฟ้าลุยๆในอนาคตซึ่งช่วยส่งเสริมตลาดรถปิกอัพในไทยให้ทันกระแสของยานยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นด้วย แต่รายละเอียดราคาและการวางจำหน่ายสำหรับรุ่น EV ยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการในไทยช่วงนี้ isuzu.company.jp สรุปแล้ว Isuzu D-Max 2026 เป็นปิกอัพที่ผสานความแข็งแกร่งกับความทันสมัยได้อย่างลงตัว ทั้งด้านการออกแบบ Exterior ที่ดูดุดันโปรไฟล์รถที่ใช้งานได้จริงห้องโดยสาร Interior ที่พัฒนาให้ดูหรูหราขึ้นการจัดวางอุปกรณ์ที่ใช้งานง่าย รวมถึงสมรรถนะเครื่องยนต์และระบบขับขี่ที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและนอกเมือง อีกทั้งยังมีตัวเลือกหลากหลายรุ่นให้ผู้ซื้อสามารถเลือกได้ตามงบประมาณและความต้องการ ไม่ว่าคุณจะมองหารถปิกอัพเพื่อทำงาน หรือรถที่ใช้เป็นทั้งทำงานและท่องเที่ยวในวันหยุด D-Max 2026 ก็ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าจับตามองในปีนี้อย่างแท้จริง ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube CarXplore TH วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกกับหนึ่งในปิกอัพที่กำลังเป็นที่จับตามองอย่างมากในตลาดรถบ้านเราในปี 2026 นั่นก็คือ Isuzu D-Max 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดซึ่งเผยโฉมทั้งดีไซน์ Exterior ที่ทันสมัยสมรรถนะที่เหนือชั้นห้องโดยสาร Interior ที่พัฒนาใหม่รวมถึงเรื่องราคารถยนต์ในเมืองไทยที่หลายคนอยากรู้แบบละเอียดแบบจัดเต็ม ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลย เริ่มจากภาพรวมก่อนเลย Isuzu D-Max 2026 ถือเป็นปิกอัพรุ่นยอดนิยมที่ Isuzu วางตำแหน่งไว้ทั้งสำหรับการใช้งานทั่วไป การใช้งานเชิงพาณิชย์และยังตอบโจทย์คนที่อยากได้รถลุยในทุกสภาพถนนด้วยความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์และระบบขับเคลื่อนที่โตขึ้นจากรุ่นก่อนหน้า ซึ่งปี 2026 นี้มีการอัปเดตทั้งในเรื่องของดีไซน์ การจัดวางอุปกรณ์ภายใน และเทคโนโลยีใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามาเพื่อให้ผู้ขับขี่รู้สึกถึงความพรีเมียมและความปลอดภัยที่สูงขึ้นกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อรถครั้งแรกหรือคนที่เป็นแฟน Isuzu อยู่แล้วก็ต้องลองดูสิ่งใหม่ๆเหล่านี้กันให้ดี มาดูที่ Exterior หรือภายนอกตัวรถกันก่อนเลยเพราะเป็นจุดแรกที่คนเห็นรถแล้วต้องทึ่ง ด้วยรูปลักษณ์ของ Isuzu D-Max 2026 ที่ถูกออกแบบให้ดูแข็งแกร่งทันสมัยและมีเส้นสายที่เฉียบคมมากขึ้นกว่าเดิม ด้านหน้าของรถให้ความรู้สึกดุดันด้วยกระจังหน้าใหม่ที่ใหญ่ขึ้น ล้อมกรอบด้วยไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่ที่ให้ทั้งความสว่างและเพิ่มมุมมองในการขับขี่ตอนกลางคืนได้ดีขึ้นกว่าเดิม ไฟท้ายก็ได้รับการปรับแต่งให้มีลักษณะโปร่งใสและมีเส้นแสงที่ทันสมัย ทำให้เมื่อมองจากด้านหลังก็ให้ภาพลักษณ์ที่ดูลงตัวและหรูหราคู่ควรกับเทคโนโลยีของปี 2026 นี้ด้วย Headlight Magazine เส้นสายด้านข้างตัวรถก็ถูกคำนึงถึงทั้งเรื่องของความสวยงามและการอากาศพลศาสตร์ช่วยลดแรงต้านลมในการขับขี่ แนวเส้นตัวถังก็ช่วยให้ดูแข็งแรงขึ้น และยังเสริมลุคที่พร้อมจะลุยทุกเส้นทาง ส่วนล้ออัลลอยก็มีลายใหม่ให้เลือกซึ่งช่วยเพิ่มความดุดันและความสปอร์ต จุดนี้ถือเป็นการต่อยอดจากรุ่นก่อนหน้าอย่างเห็นได้ชัด ทำให้ Isuzu D-Max 2026 มีความสมบูรณ์ของดีไซน์ภายนอกที่ตอบโจทย์ทั้งคนที่ใช้งานจริง และคนที่รักความสวยงามของรถปิกอัพที่ดูพรีเมียมในทุกมุมมอง Headlight Magazine ตอนนี้เรามาดูห้องโดยสาร interior กันบ้างเพราะนอกจากภายนอกจะโดดเด่นแล้ว ภายในของ D-Max 2026 ก็ทำให้หลายคนต้องหยุดดูด้วยเช่นกัน ห้องโดยสารถูกออกแบบมาให้รู้สึกกว้าง